สื่อดังปูดดาวิดอาลาบาประกันหลังของบาเยิร์นมิวนิกไม่ปิดโอกาสจะย้ายไปร่วมก๊วนหงส์แดงลิเวอร์พูลขณะที่เสือใต้เล็งโละทิ้งในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยเพราะไม่อยากเสียไปแบบฟรีๆแหละครับ แจกฟรี ห้าร้อย บาท แอดไลน์ แอท อาร์ บี แปดแปด love สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาชมดาวิดอาลาบาครับที่ไม่ปิดโอกาสย้ายไปโยกซบหงแดงลิเวอร์พูลนะครับทำให้เหล่าสาวกเดอะค็อปมีลุ้นจะได้ตัวมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ดาวิดอาลาบากองหลังสารพัดประโยชน์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแห่งศึกบันเดสลีกาเยอรมันนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แหละครับตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังชื่อดังครับโดยดาวิดอาลาบากำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับและก็ไม่มีวี่แววจะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดได้ซึ่งคาดกันว่าเสือใต้พร้อมจะทำเงินจากการขายเจ้าตัวในช่วงกลางซีซั่นนี้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าหงแดงลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจในตัวอาลาบานะครับหลังจากที่เจอปัญหาผู้เล่นแนวรับพากันล้มเจ็บโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างเฟอร์กิลฟันไดและก็โจโกเมสที่ต้องพักแข้งยาวเลยครับซึ่งเหล่าสาวกเดอะค็อปก็มีลุ้นไม่น้อยที่จะได้ตัวอาลาบาไปร่วมทัพเพราะว่าล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่านักเตะทีมชาติออสเตรียในวัย ยี่สิบแปด ปีมีความสนใจจะย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่นะครับซึ่งนั่นก็รวมไปถึงการย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อจะได้เคียงข้างกับอดีตเพื่อนร่วมทีมเสือใต้อย่างติอาโก อัลคันตาร่าอีกครั้งแหละครับอย่างไรก็ตามนะครับคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นล่าสุดเพราะว่ามีไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาราชาธิขาเรอัลมาดริดและก็เจ้ามาลายยูเวนตุสต่างมีความสนใจจะเซ็นสัญญากับดาวิดอาลาบาเช่นเดียวกันขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็ไม่อยากจะขายในราคาที่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาททั้งนี้ดาวิดอาลาบาลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบหก นัดทำไป สามสิบสอง ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบ นะครับแล้วแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลแหละครับอยากจะได้ใครมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังจากที่แนวรับมีปัญหาพอสมควรจะเป็นดาวิดอาลาบาคนนี้เลยไหมที่มีประสบการณ์อย่างโชคโชนหรือว่าอายุมากเกินไปแล้วอยากได้เด็กหนุ่มมายืนคุมหลังให้กับทีมสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ